โอ้พี่น้องเอ้ย คันบ่งุ้มเอาเลยสิบ่ไรนี่วานลงนี่
แม่น
ไปรองุ้มเอาอยู่นี่
แม่นมาลงหา
<laughs> เย็ก ต้องได้ว่านได้ลงงุ้มเอาบัดนี้ โอ้อันตรายแล้วพี่น้องมันเหมือนอะไรมันมีแต่ไข่หินเนี่ยถ้ายางต้องระวังอีกต้อง
เอออันตรายแล้ว
ต้องใส่สเต็ปได้ดีพี่น้องเลยยาง เกือบครับเจ้าก็โอ้ยเกือบสองหา พี่น้องเออพี่น้อง งานนี้มันต้องมีงมพี่น้องเลยท่านบอกงมบ่ได้แหลกมันโอ้ยรถรถรถนำกับพี่ คนมันละมูพี่น้องเลย ความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเฮาโอ้โอ้ยใจมันเฮียไปเลยเบ่ง
เฮียไปใช้สัตว์เนี่ย
โอ้ เฮ้ยพี่น้องเลย เก็บมาดิ
โอ้โหมีตัวตีแท้จังตัว
โอ้ อ่ะ สบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกคนเนาะ พบพอกับชินได้เขียนด้วยเก่ามื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อพฤหัสเนาะเป็นเวลาหาโมงแลง สิพากันออกไปว่านแหกับสีเบงเฮานี่แหละ <laughs> ไปขามไปร่อนกลางส่วนขามไปครัวไปนี่นี่ขามครัวมาลองเกาะ <laughs> ขามครัวมาลอนกลางพี่น้องเอ้ย มากับสีเบงสองคนนี่ ย่างมาแบบบ่เสียเงินเพราะว่าหูจักกันกับเขาเขาให้ผ่านมาอยู่ ขามาว่านแห เอาแหหน่อยแหงุบมาว่าน ย่างไปแถวนั้นพุ่นพี่น้องเลย โอ้ยังมีดีมีร่วงดีร่วงเจ็บพุ่นอยู่
เรียกเพื่อผมเรื่องล่างแล้วล่วงล่างเขา
ดีดีน้อย ไล่บ่
โอ้ย มันก็หาว่าร่วมทุกคน
โอ้โห ไล่เสือเนาะ ร่วงนี่เจ็บน้อยๆก็มี โอ้ร่วงหลอกกับสนับพี่น้องอยู่นี่ เอ๊ะยางไปบอลสุดๆพุ่นนะ เท่วะเด้อ เท่วะเด้อแถวนี้ อันนี้ก็เจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่นี่เนาะเพิ่นคุมอยู่นี่น่าจะฮอดโมงเพิ่นฮอดเพิ่นแดวเบียกแล้วแต่ว่าเพิ่นย่างมาเบิ่งเฮาสิไปตึก
ลงนี่ลงนี่พี่ตึกนี่ย่างไปพี่
ลงทางนี้เลยเนาะ
ลงข้างใน
ฮะ
ทึกเท่าไรเบ้ แล้วที่ล่องลง
ตึกหาตึกห้ามแท่นี้แหละสิเป็นวะ อ่ะบานแรกแหกบาน บานนี้เนาะสิเป็นว่าคือสุดอันนี้เนี่ยลุมขวาลงมาอีกแล้ว เอาลงมาทางนั้น บาแดงแหกมันคืออยู่บ่ อ่าลงไปแล้วเนาะ แต่ต้องได้งุ้มเอาพี่น้องเลย ไอ้ที่เบ่งเพิ่นเคลียร์ซะเฮาก็สิ
เออตายกูแล้ว
ถ่ายคลิปอยู่ห่างๆเนาะ
โอ้
เบิ่งเพิ่นไปก่อนบาทแรกนี่
กูวานแท้กูจะพาเอาเด้อ
มีอยู่บ่นี่ ต่ำอยู่บ่
เออ
โอ้ คืออยู่พี่น้องคืออยู่ คืออยู่คืออยู่ตัวหนึงแล้ว โอ้คืออยู่คืออยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะยางไปได้สิแล้วพี่น้องเอ้ย ตึกเอาปลาขาวส่วงนี่ปลาใหญ่บ่เคยมี มีแต่ปลาขาวปลาหน่อยไป ปลาใหญ่มันบ่ร้ายมันขึ้นไปเบิดอะพี่น้องเอ้ย นี่ อยู่ขวานี่พี่น้อง หอดขวานี่นะ โอ้ยต้องระวังและยางหินพี่น้อง เบิ่งเกิบข้าพเจ้า ยางเรียบไปนี่เลย สิ เอาอีกสิเบ่งเอา วานแล้วก็งมเอาพี่น้องเลย โอ้ยมืออะไรมืออะไรเนี่ยโทรศัพท์ก่อนพี่น้อง บานนี่คืออยู่พี่น้อง ลงไปงมเอาจังไร ตัวใหญ่นี่
ลูกมันบนน้ำอีกอย่างแฮะ
ลูกมันบ่นักเป็นไร ไรสองตัวตัวใหญ่ ตัวลงไปงมเอาพี่น้องเลย บ้านอะไรตรงไหนงมเอา โอ้โอ้เกือบตกน้ำ โอ้ เจ๊ก ต้องได้ว่านได้ลงงุ่มเอาบัดนี้ โอ้อันตรายแล้วพี่น้องมันเหมือนอะไรมันมีแต่ไข่หินเนี่ยถ้ายางต้องระวังอีกต้อง
เอออันตรายแล้ว
ต้องใส่สเต็ปได้ดีพี่น้องเลยยาง เกือบครับเจ้ากะโอ้ยเกือบสองหา อ่ะสิเบ่งงุ่มขาก่อน โอ้พี่น้องคุณ ตัวบักใหญ่โอ้จังหวะสนวนกันเมื่อกี้นี่ โอ้ตาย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  โอ้จะให้เขาท้องไม่นำวะนะ นำเขาท้องเลยไอ้ขาก่อน โอ้ โอ้เจ๊ รู้เดือดขนาดพี่น้องเลย กลัวเสียคลิปใหม่พี่น้องเบิ่งแม่นเรื่องง่ายนี่ พลาดน้อยนึงนี่มันโทรศัพท์เปียกบ่สั่นกับป้าป้าเสียรถ <laughs> ไม่ธรรมดานี่ขัวพี่น้องนี่ขัวยางมาแต่พุ่น ตาลงมาทางนี้
มันมือมันจะแตกโคกโคกแล้วฟัง
เหมือนเหมือนฮะ
โอ้คุณนี่แฮสมีนาเกิดว่าแฮโปสิสมีนาโอ้เลยมักลูกนักนักนี่ชอบ
แมนแมน โอ้แหอยากแหอยากถูกเบาแล้วพี่น้องเลย
โอ้ยไปว่ากันนะ
ข้าพเจ้าต้องเลยระมัดระวังเพราะว่าถือถือกระตาปลา ยังหมดแล้วยังต้องเลยถ่ายคลิปอยากให้พี่น้องเลยเบิ่งเลยเห็นอีกโอ้ยมันธรรมดา
ใช่แล้วว่าซื้อลงมาปุ๊บ โอ้ยเอาอยู่แล้วผมคุณรุ่นบอก
แน่เหรอ
ไม่ ปวดรู้สึกแบบว่าแล้ว
โอ้ต้องอะไรครึ่งเลยดิ
เอาอันเพื่อขึ้นแกงให้ดู
เนาะ โอ้ยมือพี่น้องเลย กันหนำสิก็คืออยู่แล้วเนาะโอ้โห ลงไปพุ่น เพื่อนพี่น้อง ดีที่พุ่น
เปียก
ตัวเดียวกับยามันก็ได้แจวได้ปนไปเฮา โอ้ยมือนี่เป็นมือพี่น้องเลย
แบบจ้ะ แบบ
อ่ะตัวเดียวพี่น้องเอ้ยโอ้ย สุดยางเราย่านแต่มือ
น้ำสองทีนะ
โอ้ เอาฮะสองอีวะ โอ้เสียดายเนาะเอาแฮดีๆมากเนาะมือหนาเนาะ สื่อแฮสองเนาะแฮหนึ่งแฮสองเนาะวานซ้ำนี่เนาะ
ซื้อไม่นะอยู่เลือกคู่เรา ไปดูก็แล้วนะมาแล้วจะประมาณดู
แม่นแต่วานดอก เหาะได้ว่าล้านหนึ่ง
แม่แม่เนี่ย
อยู่ใส่
มาตั้งแต่เมื่อ เซฟเบอร์ดีกว่า
โอ้แต่แต่โอ้ยหมื่น บ่ไหนนี่
มันเฮงนาหันตาของมาโอ้ มันปิวไปเบิกไหลเบิก
แคมๆไปแล้ว โอ้ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ต้องได้บ้านต้องใส่สเต็ปดีๆนะบ่แฮดูมันเบา
แฮนิดหน่อยต้องบานมัน ไม่แฮเป็นไง
ลูกเบ็ดคือสิได้แถวนี้เนาะ
ละให้เขามา มันมันเวิร์นก็บ่มีหรอกประจาน ที่ไลแบบคนหนึ่งอยู่ดอก
เนาะ
ว่าอาจารย์ไม่ได้อยู่มุดไหลๆเลย ว่าแล้วมาสอนอะไร ไม่เป็นโตตลอดเลย
เสืออยู่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย คันบ่งุ้มเอาเลยสิบ่ไรนี่วานลงนี่
แม่
ไปรองุ้มเอาอยู่นี่
แม่นมาลงเหรอ
<laughs> โอ้
โอ้ยลุม
โอ้พี่พี่
ไล่อย่างนี้
เอ๊ะงุ้มเอาพี่น้องเลยนี่ อ่ะเก็บปลาก่อน สามสิได้ถ่ายคลิปหนึ่งสามสิได้โตนงเงินหน่อยพี่น้องเอ้ย ต้องเลยงุ้มเอา โคตรดวงนี้มางามใช่ไหมพี่น้องเลย คือสุดสิเบียงปะ โอ้ยบ้านบ่อยากแตกมันไหลเนาะ
แต่ว่ามันคือกระตอบว่า
คืออยู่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  แล้วพี่น้องเลยอู้ เป็นยังไงเป็นยังไง ก้มกระตาก็พี่น้อง เออ เออเอาไปงุ้มเอาพี่น้องเลย
โอ้ยรู้
เอา
ไปจังที่
เปล่าที่
พูดเราต้องไป ครับ ออกมา ครับ ออกมาเลยว่า ออกมารู้ถูกด้วย
พี่น้องเออพี่น้อง งานนี้มันต้องมีงมพี่น้องเลยท่านบอกงมบ่ได้แหลกมันโอ้ยรถรถรถลำก็มี
นี่
บ่แม่นบ่แม่นเราหมู่พี่น้องเลย ความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเฮาโอ้โอ้ยใจมันเหียไปเลยเป็น
เฮียไปใส่สัตว์เนี่ย
โอ้ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เก็บมานี่
โอ้โหมีตัวตีแท้จังตัว
โอ้ เสียดายแต่แหมันหน่อยไปแล้วโอ้ยตัวงามตากนี่โอ้ซ้ำสิแสบเลยนี่ ตาย
บอยลงน้ำขึ้นเองครับ
บาทละสิบโตสิบโตเสียงกับมวนตีเนาะ น้องเลย อย่างอย่างใหญ่เนาะที่เป็นเนาะ โคตรงามตัวบอลมัน อ่ะไปกันต่อ งามดีเนาะบอยมันเนาะ สามสิบเอ็ดตัวหนึ่งไงพี่น้องเลยเบิ้งมันนายพี่น้องเลย โอ้ยตาย
ต่อต่อลูก
บอลไหนนี่ เอ้าหาไว้เนาะโอ้เขือเขาห่อโอ้บ่แมน คืออยู่บ่ โอ้
พอยังมาหอดแล้ว
โอ้ยยางยากได้แบบเมียโทรศัพท์ก่อนบ่ไรบ่มั่นใจ เอ้พี่น้อง หาทางไหนก็มีนั่นแหละ ออกมาทางพี่ยางมาทาง หัวร้อนตัวนี้พี่ ยากที่มีคนมาหวานมันจึงหลายพี่น้องมันยากบ่ค่อยมีคนมาหวานแหแต่อันนี้ โอ้ยไปไหนอยู่บ่เบง ข้างนั้นก็เป็นศาลาศาลาตัวขามขวาเบิ่งพี่น้องอยู่ข้างนั้น อันนี้บอลขวาให้ลงตัวนี้ ฮะสิเบ่งใส่ละ ต้องต้องไปว่างก่อนพี่น้องต้องไปงุ้มนี่ละบอลหนึ่งพี่น้องเห็นนี่เดียว โอ้ยเห็นเหรอ ไอ้สีเบ่งเพิ่นจะพาไปอีกแล้วนี่ โอ้ยางลุยน้ำนี่คือสิไหลอีหรอกตัวนี้ นะบอลหินหินฮะ แต่น้ำอยากแห้งหน่อยหนึ่งต้องฝ่าต้องฝ่าตอก ว่านแล้วฝ่าตอกเอาพี่น้องเลย
สั่น
กองหินเลยโอ้บอลหันประจาแต่ได้นี่บอลมันเด้อ ต้องระมัดระวังพี่น้อง โอ้ยเอาบอลนี่ก่อนที่เบ่งว่าเอาแต่ละน้อย
เหยียบแห่ลงไป
บ่ได้เหยียบนะ อะ บ่ส่งดอกพูนบอลนั่นพุ่น บอลนั่นพุ่นพี่น้องอู้ตายโดดไปละ โอ้มีอยู่เนาะ
สามสี่เสือ
เนาะพี่น้องเนาะ เอ้าบอลน้องนี่เลยซะ เอาลงไป ลงบ่
เดี๋ยวลงไปเลย
โดดลงไปเนาะ ใช่ แหมันหน่อยพี่น้องเลย มันก็ยากหน่อยหนึง ตรงไหนงุ่มเอา
เอาจงเอา
โอ้ ได้เติบอยู่พี่น้องได้เติบอยู่ อ่ะบอลนี่แหละบอลนี่นี่ เจียมวานเจียมงุ่มก็ได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวจังว่ากันดังจะเอาขึ้นมาเดี๋ยว เดี๋ยวขอวานก่อน โอ้ อยากว่าเป็นเวลา จนค่ำเนาะพี่น้องเนาะมาโอ้ กับสีเบ่งจัดหนักจัดเต็มเลยวันนี้ ถือว่าได้เรื่องอยู่พี่น้องเลยหลายๆเติบอยู่นี่ คุ้มค่าอยู่พี่น้องพุ่น <laughs> สนัดใจ สีเบ่งก็ยังไม่ยอมแพ้ก็ยังว่าอยากจัดอีกเอาอีกก้อนเพิ่นว่าจักหน่อยหนึ่ง พี่น้องเลยพี่เหลือกหลายจนค่ำจนมืด โอ้ มาห่อจอดถึงพี่น้อง ฮอด หัวแล้ว สนัดใจ เออ เฮ้ยสีเบ่งเขา ถือแหอยู่เลย
บ่ได้ไปบ้างอันคือ
นี่จะบอกว่างัน
โอ้ย ร้อนวานไม่ได้
โอ้ยว่าไรหรอ ที่ว่าร้ายเต๋ออยู่พี่น้องเอ้ยมากวันนี้
แค่เป็นแฮ
ที่ว่าร้ายเต๋ออยู่พี่น้องคุณโอ้ยตัวไงไง อ่ะมาหอนนี่กะ ขอบใจพี่น้องที่เขามาติดตามมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจได้หลาย เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องฝากไว้ที่นี่ละฝากติดตามบ่าวซินเทอริเคนในเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ว่าอยู่ในสะอาดสะอาด
โอ้ แมวไม่ขามาอยู่หลอนโอ้มันเหลือแนวกินนอกเนาะ
นี่แม่นี่แม่จะเรียนต่อ
เออ จับหนูจับไหนแล้วโอ้ขายาวดีแมวตัวนี้ มันอยากเมื่อได้นี่มันคือเราจะเอามันเมื่อน้ำได้นี่ ยางมามันก็เหลือมันกะขามควงยางมาเลย
แม่เดี๋ยวเวลาสิ
โอ้
แล้วเรา เว้นรอบรอบได้แล้วคือว่าว่าเมย์เพื่อนแล้ว แม่ผมอ่ะ
อ่ะหอดขวาใหญ่ไปน้องขอบใจที่เขามาเบิ่งมาส้มนะพี่น้องเด้อ ขอบใจได้หลาย โอ้มันยางขามันกันมันกะกะไอ้กันได้เบ่ง อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบใจหลาย